จังหวัดตราด รองผบ.กปช.จังหวัดตราดรุดเยี่ยมทหารบาดเจ็บอุบัติเหตุชายแดนชำรากเผยรถไถลลงเขาไม่ใช่เหยียบกับระเบิดวอนสื่อตรวจสอบก่อนเผยแพร่ก่อให้เกิดความตกใจทั้งเมือง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเรือตรีขวัญชัย ขำสม รองผู้บัญชาการกปช.จังหวัดตราดพร้อมคณะนายทหารเดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจสามทหารคือพลเอกสารธนธรช่วยบำรุงพลเอกสารชัยพัฒน์อินทรวิเชียรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและพลเอกสารสมรักแก่นทองอายุ ยี่สิบสาม ปีที่ได้รับบาดเจ็บ จากการเกิดอุบัติเหตุ ขณะปฏิบัติหน้าที่ขับรถทหารลงจากฐานยุทธการบ้านชำรากตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดด้วยการนำกระเช้าและเงินสดมามอบให้เป็นกำลังใจและปลอบขวัญทหารทั้งสามนายระหว่างมาปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ชายแดน ด้านตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราด โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจาก ทหารทั้งหมดเจ็ดนายขับรถบรรทุกทหารลงจากฐานบ้านชำรากซึ่งเส้นทางเป็นทางโค้งลาดชัน แต่รถเกิดเบรกไม่อยู่ช่วงโค้งลงเนินทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำมีทหารได้รับบาดเจ็บสามนายมีบาดแผลตามแขนและขาและลำตัวแต่ไม่สาหัส ส่วนทหารอีกสี่นายได้รับบาดเจ็บ เคล็ดขัดยอกเล็กน้อยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล ซึ่งแพทย์ผู้รักษาบอกว่าอาการเล็กน้อยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตราดสัก สองถึงสาม วันก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วในเรื่องดังกล่าวพลเรือตรีขวัญชัยรองผบ.กปช.จังหวัดตราดบอกว่า ข่าวจากสำนักข่าวแห่งหนึ่งบอกว่าทหารชุดดังกล่าวเหยียบกับระเบิดได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสความจริงแล้วไม่ใช่ข่าวดังกล่าวสร้างความตกใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย คิดว่าเป็นการสู้รบกันจนเข้าไปเหยียบกับระเบิด จึงต้องการให้สื่อมวลชนและผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้ถี่ถ้วนก่อนจะโพสต์ลงโซเชียล หรือนำเสนอข่าวและสร้างความตื่นตกใจให้กับผู้บริโภคข้อมูลข่าวสาร และทำให้เกิดความเสียหายกับหน่วยงานความมั่นคงได้พูนศักดิ์ ศรีวพงษ์บุญลอย ข่าวภาพจังหวัดตราด พี พี News Thailand รายงาน